วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการทรงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลานาบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนา เสียงสวดมนต์ไทยรับดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทย สืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนแข็งแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
ล้างถุงให้เขาหน่อย ถุงเขาเปื้อน
เดินเพลินเลยขอไป เรือมาเหลือแค่เรือเป็นนั่น มีอ่ะ
ไม่ยอมไปอ่ะพี่
อ่าไม่เหลือเหลือเป็นเจ้าของ ยังไม่ได้ครบนะ ได้ ตรงไหนก็ได้ ที่เป็นธรณีแผ่นดินหมด
ลิวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา
สัพพิติโย
วิวันชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังบุตธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทานติอายุวันโนสุขัง ภารังอายุโทภระโททีโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมทาวีสุขันโสอธิคาชาติอายุทัตตวาภรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทอธิคายุยัตสวาโหติยะทยัตทุปปัจฉติติ อ้อมดูคลิปบอยแบบพี่ไม้ยัง ดูแล้วดูแล้ว ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน เขามองหน้าอยู่ โอ้ค่อยมองเห็นหน้านึกหน่อยเมื่อกี้เอ๊ะมองหน้าทำไมมองหน้าหมัวมัววะ อ่า มันดังหู ฮัลโหลหนึ่งสอง โยมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปล่อยปูแล้วก็แวะกินข้าวผัดปูต่อ แล้วก็เดี๋ยวสิบสามมีไถ่ชีวิตวัวสองตัวนะครับ ที่วัดแล้วก็เข้าโครงการหลวง เคยเคยคุยกับทางโรงฆ่าสัตว์เขาอย่างนี้เขาบอกว่า ในส่วนของโครงการหลวงเนี่ย อ๋อที่จอร์จไม่ไปแล้ว ที่จอร์จพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย ไม่ไปแล้วที่จอร์จ เขาบอกโครงการหลวงอย่างนี้คือเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเอาเอามาแล้วเนี่ยก็ต้องกลับไปที่โรงฆ่าสัตว์เขาก็จะไป ไปฟูมฟักไว้ก่อนแล้วก็พอได้ล็อตหนึ่งเขาถึงจะส่งเข้าเข้าที่โครงการหลวงหรือไม่อีกแบบหนึ่งก็คือว่าพอมีเกษตรกรมาขอเนี่ยเขาจะส่งหมายมาที่โรงฆ่าสัตว์ แล้วก็ให้กับทางโรงฆ่าสัตว์เลยในแต่ละพื้นที่เพราะว่าเขาจะมีสัญญากับโรงฆ่าสัตว์ในแต่ละพื้นที่อย่างที่ปทุมที่มาประชุมพร้อมกันแล้วณสถานที่แห่งนี้ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าเกณฑ์ชะตาชีวิตของข้าพเจ้า ท่านพญายมราช ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ มีท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านท้าวทัตตรส ท่านท้าววิรุณหก ท่านท้าววิรุณปาก องค์อมรินทิราชเจ้า ท่านพญานาคราชทั้งหลาย ขอทุกท่าน ได้มาร่วมเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนา ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และช่วยคุ้มครอง ชีวิตสัตว์ทั้งหมดนี้ ให้รอดปลอดภัย ตาม ตามอายุขัย ของสัตว์แต่ละตัว ด้วยอำนาจ กุศลผลบุญนี้ ขอจงสะเดาะเคราะห์ร้าย ของข้าพเจ้า และเจ้าของกายสังขารนี้ ให้กลับกลายเป็นดี ให้มีความสงบสุข ขอการงานทั้งหลาย ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน การค้าการขาย ขอให้เงินทองไม่ขาดมือ ได้คนอุปถัมภ์เอ็นดูไม่ขาดหาย สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา